สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมมาหามอยนะฮะวันนี้ ไม่มีอะไรทำนะฮะก็เลยมานั่งตี RTA เล่นนะครับตีไม่ค่อยชนะเขาหรอกส่วนมากก็แพ้นะฮะ <laughs> จัดไป ผมมาตีเอาแต้มไปซื้อ พวกหินแปลงร่างเฉยๆนะครับเพราะผมยังไม่ได้ทำทีมแบบ จริงจังนะ ก็หยิบตัวที่มีเอามาใส่รูน ลงไปก่อนนะฮะ ส่วนมากจะแพ้บ้านที่มีทีม speed กับทีมลบ buff นะครับ ไม่ใช่สิจริงๆแพ้เกือบหมดนั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยชนะเขาหรอก อ่าตานี้ก็ไม่น่าจะรอด ไป มาดูที่เขาจะรับ damage บ้านผมไหวหรือเปล่า มัม โอ้ยสักตัวเลยนะฮะ อ๋อเขามีเต๋าแสงนี่หว่ามีหน้าว่าทำไมมันไม่ตาย เออ เว้ยเว้ย นี่นี่มานี่โอนี่ไฟของจริงไปปั๊บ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 อนุบิสผมรออีกรอบนึงนะฮะอืมแมวไปก่อนนะครับ แล้วก็ bye bye นะครับลาจากจอน ปั๊บ อ่ะโอเค เย้ชนะนะฮะ อ้าวนี่ครับได้แล้ว โอเค ก็สำหรับ ไอ ดี ผมมาผมยังไม่ได้ทำทีมตัว RTA เนาะนะครับก็วันวันหนึ่งก็มัวแต่ไปทำทีม B แป๊บนึงนะครับ ผมให้ดูสมุด เนี่ยผมเหลือเนี่ยครับผมเหลือ รอยแยกจู่โจมนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทำทีมตัว อ่า บี เจ ห้า อยู่นะครับ เหลือ เหลือเอาขาวแสงตัวนี้ขึ้นหกดาวนะฮะขาวแสงกับตัวนี้ขึ้นหกดาวนะครับ ทำให้มันถึกๆนะผมดูในตารางเขาบอกว่าอันนี้ทำให้มันห้ามตายนะครับส่วนตัวนี้ก็คือทำให้ถึกๆเพราะว่า หลายหลายคน quest จะล่มนะฮะเพราะว่าตัวนี้ถึกไม่พอนะฮะก็เหลือสองตัวนี้นะครับแล้วก็เหลือ ตัว อ่านี่โอดินไฟนะฮะก็ status ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเห็นบางคนเขาใช้ประมาณ damage ประมาณ พันแปดร้อย สองพัน นะผมได้แค่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะถ้าถ้าอัพ rune ของผม เต็มจริงๆเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ รับ rune อีกหน่อยก็ได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งผมว่ามันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับก็ต้องลองดูนะเลือดก็น้อยนะครับเกาะก็น้อย เดี๋ยวรอมี มีมีมี mana ก่อนนะเพราะว่า mana ผมมีน้อยนะฮะยังไม่พอที่จะรับ rune นะครับ แล้วก็ ผมมานั่งตี RTA อยู่นะฮะจี้ก็หมดนะครับเพชรเพชรเพชรผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีก็เลย เอาคาไว้ที่สามร้อย เนี่ยคาไว้ที่สามร้อยก่อนนะครับรอดองสักพันหนึ่งค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรนะฮะส่วน arena นะฮะรอบนี้ผมเก็บแต้มได้เก้าร้อยแล้วผมจะเอานี้เพื่อนๆ นี่ผมจะเอาตัวนี้นะฮะ แฉง เท่มากเลยครับ หล่อเท่สุดๆนะฮะ ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะใส่ให้ใครดีนะฮะ อ่ะไปนะครับว่าแล้วก็ลงต่อนะฮะ แพ้บ้างชนะบ้างนะฮะส่วนมากก็จะแพ้นะครับ ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมไม่มีตัว บัฟดีๆกับเขานะฮะมีแหละแต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะครับยังไม่ได้ปั้นนะฮะ ก็เนี่ยครับตัวที่เพิ่งได้มาใหม่ก็เยอะอยู่นะแป๊บนึงขอเลือกตัวก่อน อืมลิงเหรอ เนี่ยครับก็มีริวน้ำนะฮะ ที่ผมว่าจะปั้นต่อไปก็น่าจะเป็นผู้การลมกับเสือลมนะฮะ แล้วก็ออร์เคิลลมนะครับ ที่ผมว่าจะปั้นนะ อืม ทีมนี้เหรอ ต้องโอนี่ไฟแหละ ข่าวแสงหรืออนุบิสดีวะอ่า ข่าว ก็จะไม่มีตัวเกาะแตกเลย แต่ถ้าเอาตัวนี้ไปอ่ะลองดู ผมเอามาให้เขาแบนนะฮะ ไอ้โพล่าลมเนี่ย ถ้าไม่แบนผมนี่เฟลเลย อืม อันนี้แล้วกัน เอา เวรกรรมละ เราไป เราไปแบน อ่า เขามีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เราไปแบนนินจาผมด้วยนะ เอาลงทีไรไม่ค่อยได้เล่นเลยครับนินจานะโดนแบนตลอดเลย แล้วไม่ได้โหดอะไรด้วยนะนินจาบ้านผมอะตีไม่ค่อยแรงหรอก แต่ไม่ค่อยได้เล่นครับเพื่อน ผมฟันเขาไม่ตายนะเนี่ย อืม เฮ้ยพาร์ทผมเบิกบวกหลังสามหมื่นนั่นน่ะทำไมเขาตีแรงกันจังเลยอ่ะ อ๋อ เฮ้ย โอ้โห เอาจนตายนะฮะ อืม บายบายนะฮะ มามามา โอ้โห เอาแล้วฮะ เหลือโอนิไฟอีกแล้ว ปั๊บหน่อยดิ โอ้โห ไม่เอ็กให้ผมหน่อยอะฮัลโหล เอ็กหน่อยดิ โอ้โห ขอค่ายสักตัวก็ไม่ได้จะทำ quest โอ้โห เอ็กสามรอบ โอ้โห สี่รอบ ฮัลโหล อีกสักทีป่ะ <laughs> สุดยอดจริงๆ อ่า แพ้แล้วนะฮะ อ๋อแล้วเคลื่อนลม ผมก็ทีมเดิมๆฮะ ไม่มีทีมอื่นหรอกฮะ <laughs> ตัวอื่นไม่ได้ใส่รูนนะครับ skill เต็มก็น่าจะมีแค่ นินจาพัดแล้วก็อนุบิสนะฮะ ที่ skill เต็มนะครับ อืม ตอนนี้ก็ไม่น่าจะชนะนะฮะ น่าจะแพ้เหมือนเดิม เอาสิมะ โอเค มาลองดูว่าเขาจะทนผมจะทน damage เขาได้หรือเปล่านะ เขามีตัวลบ buff ไหมอะผมไม่ได้ดูเลย เชิญ เฮ้ย อ้าวหลุดคืออะไรอะ มามาขอเล่นบ้างเหอะ X หน่อยดิ โหไม่ X ให้กันเลยเลยอะ โอ้โหแล้วเกาะแตกอยู่ตัวเดียว อ้าว หืมสามแปดเอาท่านี้ดีไหมเนี่ยเอาท่านี้แล้วกัน ไป เอาดิเอาดิยังไงเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะตีไม่รู้เรื่อง อ้าวไม่เป็นไรมีห้ามฮิวเว้ย เอาดิเอาดิเอาดิตีเคียวตายดิ เดี๋ยวอนุบิดได้เล่นอีกรอบนึงอ่ะ อ้าว เรียบร้อยนะฮะถ้ามาแนวนี้ เขียวตายไป เออนั่นแหละสวย สวยเลยเพื่อนขอหน่อยขอหน่อย ตีไปเถอะ เหลือสามหมื่นอ่ะอยากตีก็ตีไป ตีไปสิเนี่ยฝั่งนี้ตีมา ตีมาเร็ว เขาน่าจะดุดหรือเปล่าครับเนี่ย เห็นไม่รู้โทรศัพท์ เดี๋ยวผมตีตาให้อีกตานึงนะผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ อ้าว ฟัน นะฮะ ถ้าไม่เกาะแตกเราจะไม่ใช้ skill สองนะฮะ ยับยับไปนะฮะ เดี๋ยวรอโอนิไฟปาด skill ไอ้ฝัด ให้โอนิไฟปาดให้มันเกาะแตกก่อนนะครับ ชึบชึบ ขี้เกียจรอละ บึ้ม เรียบร้อยนะครับ bye bye ฮะ อีกด่านหนึ่งแล้วกัน <laughs> เอ้ย มาโอ้โหเอาฟานผมไปแล้วนะฮะ เอาฟานผมไปก็ไม่เป็นไรนะฮะผมยังมีเคียวน้ำกับโอนิไฟอยู่นะฮะ คือตัวตัวผมก็มีแบบจำกัดมากนะฮะอืม ทีมนี้เหรอมาดิมาดิ มาดิ เอามาดิ เอามาดิ มาดิ เอ่อนี่แล้วกันนะ ใช่ไหมอ่าใช้นี้แหละ อืมเอาอะไรเดียวเพื่อนๆที่คิดว่า damage มันแรงๆอ่ะ ตัวนี้ละกันเพราะว่าน่าจะมีปัญหา โอเคมาเถอะ มา มา เฮ้ยไซดอนมันมีมันมีนี่ดีกว่ามีลบ buff นี่หว่า โอ้เรียบร้อยครับเคียวผม อวสานเกาะแตกนะฮะ อ้าวไม่ติดด้วยนะฮะ เอาดิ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  เอาดินั่นแหละมาเก็บทีละตัวนะครับ ครับ อืม หนึ่งศพแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องสืบนะครับ bye bye นะโพไซดอนนะ ตัวหนึ่งเอาตัวอะไรดีนะฮะ bye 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 อืม ผัวน้ำแล้วกันผัวน้ำเขายังไม่แช่เราเลยอะ โอ้โหแล้วตัน อ๋อโอเคโอนี้ไฟยังไม่ติดนะฮะ ปั๊บ bye bye ลมไฟ สวัสดีลูก เฮ้ย เด็กมันสู้อ่ะเพื่อนๆ เอาเอาเด็กมันสู้อ่ะ เฮ้ยเด็กมันสู้อ่ะ เด็กมันสู้อ่ะ ยังไงยังไงเด็กมันสู้อ่ะ นี่ไง เย้นะฮะ ชนะอีกแล้วนะครับ พอแล้วนะฮะ พอพอแล้วพอแล้ว <laughs> ว่าจะกดอีกพอแล้ว เหลืออีกสิบปีกเอาไปตีตอน อ่า สอง สองทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ก็ อ่า ตอบเพื่อนๆที่เคยถามผมว่าผมซื้อคอร์สจากไหนไวจังใช่ไหม คือคอร์สตัว อ่า อนุบิสอะ ผม ผมใช้แต้มนี่นะครับ แต้ม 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 RTA ซื้อเอานะฮะ ผมใช้แต้ม RTA ซื้อเอานะฮะ ก็เดี๋ยว อ่า อันนี้ครับ ให้ผมจะให้ดูนะ คือเพื่อนๆที่ ที่เล่นใหม่ เล่นใหม่ช่วงแรกๆอ่ะ มัน มัน มันอาจจะยังไม่มีรูนอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นแบบ แพ้ก็ได้นะฮะ ขอแค่เข้ามาตีบ้างนะครับ ตีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ มันก็จะได้ของรางวัล ไอ้ตรง เนี่ยครับ อ่า ข้อมูลนะครับ นี่ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ รางวัลฤดูกาล ไอ้ตรง เนี่ยครับ ความสำเร็จในซีซั่นเนี่ยครับ มันก็จะแจก สามสิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งนะครับ แรกๆก็อาจจะได้เยอะอยู่นะ เพื่อนๆก็มาเล่นแล้วก็มาทำ quest ตรงนี้ครับ พอได้แต้มมาเนี่ย เพื่อนๆก็เอามาซื้อตรงนี้ครับ ร้านค้านะครับ แล้วมันก็จะมีนี่เห็นไหมครับ เนี่ยร้านค้าเนี่ยก็จะซื้อให้ แต่ว่าอาทิตย์นี้ผมยังไม่ซื้อครับ ผมจะซื้อ ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ ผมจะซื้อตัวหินแปลงร่างเนี่ย มันจะซื้อได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือครั้งละห้าเม็ดนะฮะ แป๊บเดียวครับ เพราะว่าเราสามารถได้จากลงดันเนโค ลงดัน อ่า ไคลอสนะครับ ได้ทุกด่านเลย แล้วก็ลงดัน อ่า ร้อยแยกหลุมมิติ แล้วก็ ตรงไหนอีกอะ สาม สามหัวนะฮะ ร้อยแยกสามหัวก็ได้ โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาตีให้ดูใหม่นะ ดูบ้านดาวแดงเขาตีเต็มเทกันแล้วมาดูบ้านเด็กตีกันบ้างนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ